เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกร่อง
พี่ไป
ขอให้เอาใจ
ฝากใจ ตรงกัน
เลี้ยงอะไรนะ
นั่นไง นอนไง
ต้องคิดเป็นตัว
ไข่นกเขาหัว
ดูไง
ความรักกันเรา
นี่เพลงอะไรอ่ะนกเขาคู่รัก
นกเขาคู่รัก
กระทั่งกระแทกใส่นะคะ
ไม่อยากจะคอยแไม่ได้ ไม่ได้ อะไรก็แล้วแต่เราคอยแต่ใจพ่อ
ในที่สุดเราก็ ท่องไปได้
ได้ได้ได้ ครั้งแรกก็อย่างนี้แหละ
โอ้ยใครครับสวยเลยเว้ย
เมียผมเมียผม ดีเจกระต่าย ดีเจกระต่ายนี่ตอนนี้เขาเข้าคิวรอนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตท่องเพลงนี้จบก่อน
ไม่ไรจะให้ตาร้องเพลงคู่กันจริงป่ะ
เออ
ใครอยากดูไหม
เออ
ตอนอยู่
เขาเดี๋ยวรออยู่
โอ้ยนานแท้เลยแน่นอนมันนานแท้เลย เต้นแล้ว
เฮ้ยวันนี้มันเตรียมตัวมาเต็มที่เลยเนี่ยมันปิดร้านเร็วด้วยเนี่ย
ไอ้ท้าบอกว่าเขาอยู่ร้านกันแล้วนะ รีบมา ร้านเลย
บอกยังแม่บอกว่าโอ้ยแม่ไปโทรหาแม่ ไปไปด้วย
ฝากใจ ตรง
ไฟท้าย
ไข่ไข่นกเขาคู่มัน ในการนั้น โอ้ พ่อทำลัง ฝากสิ่งความรักกันให้เรา ดูเอา ที่เขียนเราเรา ต่อกัน
โอ้ขันไหวจริง
ที่จะเอา
กลัวไม่ถูกอ่ะ ใหญ่เลย
เดี๋ยวได้ให้แฟนร้องคันหูเลย
ร้องแบบอย่าปลอมนะ ไปถึงงานอาจงอาจารย์ทำจุ๊บจุ๊บจุ๊บ
พี่เอกน่าจะร้องคันหูอ่ะ เอามันเป็นมาเพลงนี้เยอะอ่ะ เปลี่ยนเปลี่ยน ไม่ให้ร้องเดี๋ยวไม่ร้อง
ไม่จะน่ากลัวเลย
มาก
พี่เอ๋ยก็ไม่เคยเพลงเก่ามาก
วิวาบาชีกังวล กังวลเลยน้องเอ๋ยเจ้าไม่เคยจะเฉลยให้รู้ใน
น้องบอกเลยไม่ไร
หันมาไกลๆหน่อยสิแล้วใหญ่น้องพี่เมินเฉย
ถ่าย
มีฟังเพียง
เดี๋ยว
ไหนจะรู้
พี่ดูกงไม่อยากจะถ่ายไปเลยอ่ะ
คนเจ้าชู้ ตามใจกูเป็นไร โทษเธอจะถือทำไม
แล้วเพลงอะไรวะ
บทเรียนก่อนวิวา
ไปใช้ไว้คนเดียว
ต่อมา
แม้อยากรู้ดี ก็ควรต้องมียกครู แม้เบื่อไอ้สื่อสื่อมวลชนจริงๆเลย โอ้อย่าทำตึงตังหอมแก้มอีกครั้งเธอโชคตรู นิดเดียวนะ
ไม่เอาแน่
เอาเอานาเอาหน่อยนา
เดี๋ยว หอมแก้มพี่เธอแก้วตา ช่าง พี่สอนให้ต้องตามตำรา เดี๋ยวสิ ฟังนะ ฟังสิ พี่จะ
ไม่ใครใครทนไม่ไหวขึ้นไปห้องเลยฮะ
ไม่ว่า
ฟรีฟรีครับฟรี
จูบ หัวใจไว้รอวันวิวาห์
จริงๆจะถามต่อไหมต่อ
ทันทันวิดีโอพี่ วิดีโอ
แล้วน้อยจะจูบใครไหม
รอบ
แล้วกันนะ
รอบซ้อมเอาใหม่เอาใหม่รอบนึง
เพลงแพ้
แบน
จบแล้ว
รอบซ้อมรอบนี้เอาจริงรอบนี้เอาจริง
เฮ้ยแบนเอาเพลงที่มันจุบๆก่อนๆเลยนะแค่หน่อยดิ
ดื่มน้ำรักปองใจรัก
อะไรมีน้ำรักด้วยอ่ะมีเพลงน้ำรักด้วยเหรอ
เออผมเมียพอกันอ่ะ
อ้าวไปผมเดียวพอกัน
เฮ้ย เฮ้ยเอาเหล้าให้เดี๋ยวบิ้วลงหน่อยวะ
กับเมีย ที่ไล่แล้วใจมันยุ่ง แต่แต่มุงกินเหล้าแต่เช้ายันค่ำตั้งแต่ได้เมียคนนี้ไม่เคยชื่นชม
ถนัดถนัดถนัด
ยังสั้นหมดเดือนหมดปี เจ้าจงใกล้ค่อยแต่ทราบตัว ว่าให้เล่าจังไหนกับเมียจ๋า จักยังบ่ยังดอกนา พอแจ้งออกมาก็เป็นอันว่าอยากเป็นโลดเว้ย
บรรยากาศ บรรยากาศมันเหมือนกันไม่ดีนะร้านร้านล่างร้านล่าง
ตั้งชื่อว่าอะไรร้าน ร้านเหล้า
เจ้าจงให้ค่อยแต่เศร้า บ่ให้กินเหล้าจังไหนแล้วเมียจ๋า จักยังบ่ยังดอกนา พอแจ้งออกมาก็เป็นอันว่าด่ากินโลดเว้ย
อ้าวคิวใครคิวใครเร็ว หาเรือหาเรือนะ เห็นกูเปล่า
กดข้างบนอ่ะ เห็นเปล่า ไม่ใช่หมายถึงออกออกจากเฟซบุ๊กเลย ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น ไม่ฟังเลยดีกว่า ที่จะเจ็บก็ยอม แต่เลยดีกว่า ไม่ฟังอะไรทั้งนั้น เลยดีกว่า ที่จะเจ็บก็ยอม
อุ้ย
เอา เอาเอาเอา
มันเรียกใครหลายคน
เอา
ขอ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 โทษด้วยนะครับ
อะไรเฮ้ยส่วนตัวเฮ้ยส่วนตัว
ขอโทษนะครับ
อะไรวะ
ขอโทษนะคะ
ขอโทษนะครับ เพลงมันสนุก เพลงมันสนุก
ไอ้นี่เราร้องเพลงร้านฝรั่งหน่อยเนี่ย
นี่แหละ คงมีบางครั้งที่ฉันยังไม่เข้าใจ
ร้องได้เหรอคะ
ถึงเรื่องราวที่เธอได้พูดมา พอเธอโมโหตัวฉันก็
เฮ้ยบอกบอกพี่ป้างถอดหมวกด้วยพี่ป้างถอดหมวกด้วย
รู้ไหมว่าคำนั้นทำฉันเสียใจ
ใช่เขาไม่ได้ว่ะอันนี้ออกว่ะ
เธอคงจะลืมหมด เธอก็ไม่ได้ตั้งใจ ก็คำบางคำที่ใช้มันแรงไปกับใจฉัน อยากบอกเอาไว้ ให้รู้กัน คนคิ้วต่ำใจน้อยจะก่อนจะทำให้เขากังวลจนคิดมากไป อยากบอกเอาไว้ให้รู้กัน คนคิ้วต่ำใจน้อยอยู่ได้ จงรักษาฉันใจกันให้ดี
คนเดียวเลยเต็มจอเลย
เมื่อยเดี๋ยวก็ปวดเลย เดี๋ยวเดี๋ยวที่หน้าเข้าไปก็โอ้ยไม่ไหวเลย
แบน แบน
ก็อยากจะขอให้เธอจงระวังหน่อย ไอ้ฉันนั้นคนใจน้อยเกินธรรมดา ที่ก็รู้เธอนั้นไม่ตั้งใจจะว่า แต่ที่พูดมาแล้ว ฉันไม่
ใจน้อยใจน้อย
เธอก็จะลืมหมดแล้ว เธอคงไม่ได้ตั้งใจ แต่คำบางคำที่ฉันมันแรงไปกับใจฉัน อยากบ
เอาไว้ ให้รู้กันเอาคนอะไรคนอะไรคนหัวล้านใจน้อยรู้กัน
จะทำให้เขาได้หมดเลยไม่ว่าไป อยากบอกเอาไว้
ให้รู้แต่เอาคนอะไรคนอะไร
คนที่ตั้งใจน้อยดูได้ จงรักษาน้ำใจ ให้
ท่ามาท่าทีท่าแล้วมีท่า
สงสัยบ้านอยู่ที่โกงได้ สวัสดีทุกคนที่ได้รับสู่กาลาโต้ยโสธรนะครับ
อย่าไปลงเฟซบุ๊กแบบนี้นะ
โอ้ยลงแน่นอน
กาลาโต้ยโสธร
กาลาโต้ยโสธร
ลงไปแล้ว เดี๋ยวเสียราคาหมด
จากห้าล้านห้าเหลือสองแสนเจ็ดนะครับ เฉพาะเฟอร์นิเจอร์
โอ้ยนานจริงๆ ไม่เต้นจนเมื่อยเลย
เออ
ก็เพลงที่ไม่ได้นะ
ไอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้ขายขายลานยังไม่หมดเหรอไอ้ขายลานยังไม่หมดเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวกินตับนะเต้นเหมือนลูกกี้
เกี่ยวกันไหม จะไปก็ได้ยังยังยัง
ไม่ใช่โซไม่ใช่โซ
พี่ก็พี่จะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ของหวานของมันของเราไม่เอาพี่สมัยเมื่อใส่ไม่หลับแล้วพี่ยอมตายไม่หลับแล้วพี่ยอมตายใจก็ได้
ตับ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 
ตับตับตับไปเที่ยวกันไหม จะไปก็รีบ
ไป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 
เดี๋ยวน้ำลายหก ไม่ทานมันก็ไม่รู้กับใครแต่หูรู้ต้องดีใจไม่ห่วงว่าพี่ ผมผมอร่อยแน่รับรองอร่อยแน่ ขนาดตุ๊กแกยังต้องกินตับอาหารนั้นมีประโยชน์และไม่มีโทษต่อสารทานกินได้ทุกวันทุกวันขอให้มองกันกับความสบาย
คนอื่นเขากินไม่ให้เรากินได้คนเดียว
โอ้ยอร่อยจริงเว้ย อยากกินตับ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  ดีเจกระต่ายว่าไง ลุกไปเลยเที่ยวกันไหม จะไปไม่ไป เที่ยวกันไหม เดี๋ยวพี่ก่อนกัน โอ้ กินตับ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 
เฮ้ยเตรียมพอจนแล้ว ราชาเงินผ่อนเปลี่ยนเวอร์ชัน
มีราชาก่อนแล้วเปลี่ยน กลับมาสู่
ต้องใช้ความรู้เล็กน้อยที่ว่าจะถอยวิดีโอมาใช้ดูหนังโป๊ชาติแห่งเมืองไทยให้ลืมโลกโลกลืมโลกโลกวนลืมหน้าคนบางคนที่ชอบอยู่ลำบาก
โอ้โหไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาโอเค นี่ยังเรียก
ไม่
เปล่าเชิญเชิญโกรธไงรายการทั้งหมด
มีแรงบันดาลใจ
ดวงใจโดนทนความลำบากมาล้อมความทุกข์ยากโปรดจงเห็นใจ ถ้าแม่ใจแรงนั้นทุกอย่าให้ใครมาผูกตลาดการของไทยอย่าให้ใครมาแย่งคนแรงไม่ตั้งเมืองไม่สร้างความรุ่งเรืองมันน่าอายน่าอายประเทศไทยไม่ใช่ตะวันออกกลางเรื่องใจเรื่องทางและใจหายใจหายถึงฉันจะกลายเป็นราชาดาวทองมันก็ไม่เสียใจหรอกก็อุดหนุนคนไทยและต่อให้คิดคำนึงถึงหัวอกคนจนอย่าปล่อยเขาสับสนจนหมดหนทางไปอย่าปล่อยเขาวนไปชนทุกตลาดก็ทนที่หนทางจะเดินหนทางไหนไอ้เมืองไทยใหญ่แต่โต ยินดีชมเป็นนาสวนเพื่อเอ๋ยเราชักชวนต้องช่วยกันมุ่งมั่นทาง จับจับจับ จับเลยครับ ต้องใหญ่ครับ ที่คนอาหารนั่งหาตาหัว เกียรติในตัวพุ่มพวงรู้หรือเปล่าทิ้งเกียร์ว่างไหน ไม่เคยก้าวยังถูกกลับตามมา ทำไม คงจะโดนทิ้งไป เลยเจ้าเจอเจ้าอาย ถือว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วนั้น จำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันยังน่าสงสารเสียที่กะไรโอ้จะเป็นเศร้า ให้เราเอาใจ น้ำตาที่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาคนไหนดีกว่าคนสวย หาคนเราเลยก็อาจจะมี ทีนี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปติดของดีขอบใจโปรดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า เอ้า กาลาโต้ยโสธรนะครับ
ครับเป็นเลยครับ มาแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับ
ครับ
มาแล้วครับบอกแปลงร้องขายไปแล้ว
ครับครับ ครับครับ
ลองครับลองครับนี่จะขายแล้ว
ขายกาแฟไปลุง
มุ่งหา บ้านนาโนนอไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลามีหน้าไปกับผู้เมืองหลวงที่คนงานมาน้ำตาตาหลวง ในตัว
เพลง
คงจะโดนเขาทิ้งไป ในเจ้าเดินเข้าอะไร นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วกันจำได้ไหมเป็นคุณนายวัน น่าสงสารเสียที่อะไรเอามาเป็นเศร้าให้เราใจ น้ำตามีไรใครก็รู้ดี ไม่หาขนาดที่ว่าคนโสด หาคนนำด้วยก็อาจจะมี ทีนี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปเป็นของฟรีขอบใจโดดซึ้งที่คิดถึงพี่ ขอให้โชคดีโทษทีนะพี่ไม่ว่า
ฝากฝากเลี้ยงยังฝากเลี้ยงยังจะได้ให้แฟนโชว์กัน
คาใจอ่ะป้าคาใจอ่ะ
เนี่ยเขาเรียกว่าจะไป คนเดียว
ฝากเลี้ยงหน่อยฝากเลี้ยง
หายใจอย่างเงี้ย
มาเลยกดมาเลย ไอ้แบงค์โชว์เต็ม
รู้ก็เอา ที่มันดี ขาดจนแค่มัน
ก็ยังกันอยู่ดี จะหลับจะนอนกันคิดกันเหลือที กันโนโลเทก่อนโรคโอนใจ กันหนู ดูไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย กันอยู่ข้างในกันโนดีไรก็ลงลงเท แม่จ้ายายดูหน่อยไม่งั้นต้องคอยคันอยู่ ตอนเด็กหนูไม่เคยกันสักที พอเริ่มเป็นสาวได้แค่สองสามปี หัวเริ่มมีอาการกัน คัน ไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย คันนี้กันอยู่ข้างใน กันอยู่ใหญ่ก็โลกโลกเท รักษาให้หายได้ เอาอะไรก็ยกให้ทันที จะคิดถึงขอให้เป็นอย่างดีนะ จะรอให้อีกสักสองสามปีแต่ยาเขาดีหูคงไม่ขาด อ่ะจะจะจะอ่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 ะจะเติมจะเติมอ่ะอ่ะอ่ะ แม่จ้ายายดูหน่อย ต้องคอยอยู่อย่างนี้ ตอนเด็กๆไม่เคยขัดสักที พอเริ่มเป็นสาวได้แค่สองสามปี หนูก็เริ่มมีอาการโอ๊ยอะไรเนี่ย กันโห ไม่รู้เป็นอะไร เอาสำลีมาปั่นก็ไม่หาย จริง มันอยู่ข้างใน ถ้าหนูดีละอาก็โลกโลกเลย หาใครรักษาให้หายได้ จะเอาอะไรจะยกให้ทันที
ทันทีทันที
จะขอให้เป็นอย่างดี
อย่าดีอย่า
จะ จะสักสองสามทีแต่ยาเขาดีหนูหูคงหายขาด จะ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 จบจบครับ